ทุกคนมาเบิ่งอันนี้ พ่อใหญ่มังกร ลาวลืมอีหยังไว้ในตู้เย็น ลาวลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็น คันเจเจบ่มาเห็นนี่ น็อกเด้นี่ เบิ่ง ลาวมาเอาเครื่องดื่มที่ลาวรัก ลาวลืมเลยโทรศัพท์ลาว เดี๋ยวต้องไปถามลาวเบิ่งก่อนว่าแบบลาวสิจำได้บ่ ว่าลาวลืมไว้ในตู้เย็นนี่ ตัว
อิหยังคะ
โทรศัพท์ตัวอยู่ไหน เขายืมใช้หน่อย เขาจะใช้
แม่
อยู่ไหน
ทุกคนจะลืมโทรศัพท์ไว้ในตู้เย็น
นั่นเด้ เห็นไหม
ใช่ไหม ฉันก็ไม่ได้ลืมนานนะ ฉันลืมคือสวดเฉย
ๆ ถ้าเขาไม่เปิดมาเจอนี่น็อกละบาดเนี้ย
ไม่น็อกหรอก เพราะโทรศัพท์มันแบบแช่เย็นได้ มันร้อน มันสามารถแช่เย็นได้
มาเอาของที่ตัวเองชอบแล้วก็ลืมไปเลยคนนี่เนาะ
มันชั่วโมงนึงเหรอเฮ้ย มันซื่นเหรอ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว
อุ๊ย นี่ดีนะเขามาเปิดดูเขา เอ้า ไม่ไงอ่ะนี่ เอาโทรศัพท์มาแช่ตู้เย็นได้อย่างวะ
อุ้ย ใส่อยู่ ถอดเค้กกันเลย ถอดเค้ก
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ Thank you very much.
เออ ห้ามลืมครั้งหลังนั่น